สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ครับช่องนิเค tammada ก็เป็นนำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายวันที่ 19 มีนาคม 2568 นะหุ้นนิเคอิคือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นครับวันนี้วันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับทางก็จะบอกเลขให้ท่านผู้ชมนะครับแทนคำขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะคลิปเลย วันที่ 19 มีนาคม 2568 นะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับเด่น 1 กับ 2 นะครับเน้นที่ 1 นะ 1 2 6 7 8 9 0 1 2 นะครับเลขเรียงกันไปนะครับ6 7 8 9 0 1 2 นะครับ 1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 9 9 1 1 0 0 1 2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2 2 0 0 2 นะครับนี้นะครับ ส่วนชอบไปนำไปใช้ไม่คือไม่ชอบก็เลื่อนๆกันไปนะครับนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับมาชมกันต่อนะครับ ตรงกันเลย ใครชอบวิน ก็จับวินไปนะครับ6 7 8 9 0 1 2 นะครับ ใครชอบเจาะก็เจาะไปนะครับเจาะไม่ค่อยแม่นนะบอกไว้ก่อนกันไว้หน่อยนะครับกันยาวๆไว้หน่อยครับ ส่วนรูดกับวิ่งก็เน้นที่1นะครับ 2 2นะครับ รูดวิ่งรูดนี่ก็คือการจับ19หางนะ19หางนะครับไปกลับบนล่างก็เป็นเท่าไหร่19คูณด้วย2อ่ะประมาณนี้นะครับ คุณชอบไปนำไปใช้นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันนี้นี่คือกี่บ่ายก็ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยๆนะครับเฮงๆนะครับพบกันใหม่วันพุธนะไม่วันพฤหัสนะ ขอบคุณมากๆครับ